อณาสิริ รัตนาธิเบศร์ออกแบบในแนวคิดของ LAGOM ครับ ซึ่งแนวคิดตรงนี้เนี่ยถูกสะท้อนออกมายังรูปแบบการออกแบบงานสถาปัตยกรรมในโครงการครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ซุ้ม main gate ตัวคลับเฮาส์หรือว่าตัวบ้าน ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาใช้ทรงจั่วสูงนะครับ แล้วก็เป็นสี earth tone ผสมกับสีสดใส ตามรูปแบบฉบับของสไตล์สแกนดิเนเวียน ผู้สูงอายุที่อยู่ห้องนี้ก็สามารถมองเห็นวิวสวนด้านหน้าบ้านได้ด้วยนะครับ ก็สร้างบรรยากาศการอยู่อาศัยที่ดีครับ space ภายในเนี่ยก็กว้างขวาง แล้วก็เป็นบ้านแฝดที่สามารถเปิดรับแสงธรรมชาติต่างๆ เข้ามาได้ดีเช่นกันนะครับ อย่างตอนที่ผมยืนอยู่ใน space ตรงนี้จะเห็นว่าสว่างโล่งมากๆนะ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมพามาดูบ้านโครงการใหม่นะครับ เป็นโครงการบ้านที่อยู่ในแนวรถไฟฟ้าสายสีม่วงครับ ใกล้กับเซ็นทรัลเวสเกตแค่ 5 นาทีเท่านั้นเองนะครับ พื้นที่โซนนี้ใช้ชีวิตสะดวกสบายครับ ที่สำคัญบ้านที่นี่เนี่ยออกแบบสวยและก็น่าอยู่มากๆครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังกันครับกับอณาสิริ รัตนาธิเบศร์ครับ อณาสิริ รัตนาธิเบศร์ออกแบบในแนวคิดของ LAGOM ครับ ซึ่งเป็นปรัชญาการใช้ชีวิตของชาวสวีเดน เป็นการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายไม่มากไม่น้อยจนเกินไปครับ ซึ่งแนวคิดตรงนี้เนี่ยถูกสะท้อนออกมายังรูปแบบการออกแบบงานสถาปัตยกรรมในโครงการส่วนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ซุ้ม main gate ตัวคลับเฮาส์หรือว่าตัวบ้านนะครับ มีการใช้รูปแบบขององค์ประกอบสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจอย่างในส่วนของ facade ครับ ก็นำองค์ประกอบที่ได้แรงบันดาลใจมาจากบ้านในชนบทของสแกนดิเนเวีย ซึ่งมีจุดเด่นที่รูปแบบทรงจั่วสูงนะครับ เป็นรูปฟอร์มที่เรียบง่ายอบอุ่น รวมไปถึงการเลือกใช้สี texture และก็ material ที่ดูเป็นธรรมชาติ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนะครับ จะต่อเชื่อมกับบริเวณ main gate ด้านหน้า ก่อนที่เราจะเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะผ่านระบบ Security Lift 24 ดูแล 24 ชั่วโมง ตามมาตรฐานของแสนสิริครับ ลูกบ้านเนี่ยก็จะแบ่งแยกทางเข้าออกกับผู้มาติดต่ออย่างชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นลูกบ้านเนี่ยจะมีระบบสแกนอ่านป้ายทะเบียนรถ LPR นะครับ ส่วนผู้มาติดต่อเนี่ยก็จะมีระบบ VMS ช่วยจัดการบริหารผู้มาติดต่ออย่างเป็นระบบระเบียบครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็มีกล้อง CCTV วงจรปิดตามจุดสำคัญต่างๆนะครับ มี digital fence แล้วก็มี Real Time Guard Tour ด้วยครับ พอเราผ่าน main gate ด้านหน้าเข้ามานะครับก็จะถึงโซนบริเวณพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้นะเป็นพื้นที่ส่วนกลางขนาดใหญ่มากๆกว่าครึ่งไร่ครับเพราะว่าเทียบกับจำนวนบ้านที่นี่เนี่ยมีเพียงแค่ 106 ยูนิตเท่านั้นเอง จัดว่าไม่หนาแน่นแล้วก็อยู่อาศัยกันอย่างสบายๆครับพื้นที่ตรงนี้เป็นคลับเฮาส์ครับด้านล่างเนี่ยเป็นกึ่ง semi outdoor ครับเป็นพื้นที่ที่สามารถมานั่งเล่นพักผ่อนตรงนี้ได้นะครับมีสระว่ายน้ำอยู่ด้านหน้านะครับว่ายออกกำลังกายได้ยาวๆเลยเป็นขอบน้ำล้นนะแยกพื้นที่สระเด็กเอาไว้ให้เพื่อความปลอดภัยครับแล้วก็มีน้ำพุนะครับสร้างเสียงสร้างบรรยากาศที่ดีมองออกไปด้านนอกก็เห็นวิวสวนครับส่วนพื้นที่ด้านบนเนี่ยจะเป็นส่วนของห้องฟิตเนสนะครับเครื่องออกกำลังกายก็ครบเลยครับ ในพื้นที่สวนสาธารณะเนี่ยก็สามารถมาเดินเล่นออกกำลังกายกันได้นะครับ มีทางเดินเล่นรอบสวนนะ มีแบ่งพื้นที่โซนต่างๆครับ อย่างทางฝั่งขวามือของผมก็เป็นพื้นที่สนามเด็กเล่นนะครับ มีมุมให้เด็กๆ ได้ปีนป่ายออกกำลังกายมาปล่อยพลังกันครับ มีแทมโปลีน มีส่วนที่ปีนหน้าผาจำลองสำหรับเด็กๆ มีสไลเดอร์ น่าสนุกมากๆสำหรับเด็กๆครับ ถัดไปเนี่ยก็เป็นพื้นที่ dog park นะครับสำหรับสัตว์เลี้ยงแสนรักน้องหมาน้องแมวเนี่ยก็มาตรงนี้ได้นะครับมีแบ่งพื้นที่ทำพื้นที่สำหรับเก็บมูลสัตว์เอาไว้เตรียมไว้ให้เรียบร้อยด้วยครับแล้วก็ถัดไปเนี่ยเป็นพื้นที่สำหรับแสนสิริ Backyard นะครับปลูกผักสวนครัว ลูกบ้านเนี่ยก็สามารถเอามาใช้ทำอาหารได้ด้วยครับ โครงการอณาสิริรัตนาธิเบศร์พัฒนาบนที่ดินประมาณ 22 ไร่กว่าครับ มีแบบบ้านแฝดและก็บ้านเดี่ยวทั้งหมด 106 ยูนิตนะครับ ซึ่งการวางผังเนี่ยเขาวางผังให้บ้านแต่ละซอย มีจำนวนบ้านไม่เยอะจนเกินไปนะครับ เรียกว่าอยู่กันอย่างสบายๆ ไม่หนาแน่นครับ โดยบ้านในโครงการมีพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ 145 ไปจนถึง 161 ตารางเมตรครับ อยู่บนแปลงที่ดินขนาดเริ่มต้น 36.2 ไปจนถึง 84.3 ตารางวา ในช่วงราคาเริ่มต้น 5.59 ถึง 9 ล้านบาท เดี๋ยวผมพาไปชมกันทั้งบ้านแฝดและก็บ้านเดี่ยวครับ สำหรับแบบบ้านเดี่ยวที่พามาชมกันเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ของโครงการ ชื่อแบบว่า Solna ครับ ฟังก์ชันมี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวไทยขนาดใหญ่ที่จอดรถ 2 คัน พื้นที่ใช้สอยรวม 161 ตารางเมตร อยู่บนแปลงที่ดินขนาดเริ่มต้น 50 ตารางวาครับ ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาใช้ทรงจั่วสูงนะครับ แล้วก็เป็นสี earth tone ผสมกับสีสดใส ตามรูปแบบฉบับของสไตล์สแกนดิเนเวียน ซึ่งเป็นลักษณะและเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแบบบ้านสไตล์ LAGOM ด้วยครับ ในส่วนของโรงจอดรถนะครับเขาก็จะลงเสาเข็มสั้นเอาไว้ให้ด้วยเพื่อลดปัญหาเรื่องการทรุดตัวในอนาคตครับ ก่อนจะเดินเข้าบ้านเนี่ยตรงนี้ก็จะมี step ยกขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็จะทำผิวที่เป็นกรวดล้างเอาไว้ให้ปูกระเบื้องครับ เราจะเห็นกิมมิคเล็กๆนะครับ ตรงนี้ของแนวผนังเนี่ยจะเป็นเส้นตั้งเลียนแบบ pattern ของผนังไม้นะครับ เป็นกิมมิคเล็กๆ ช่วยให้ตัวบ้านเนี่ยดูมีความ homey มากยิ่งขึ้นครับ เข้ามาภายในบ้านนะครับจะเห็นว่า space ภายในเนี่ยสว่างแล้วก็น่าอยู่มากๆครับมีช่องแสงที่เป็นช่องหน้าต่างแล้วก็ประตูเนี่ยเปิดรับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เยอะครับทำให้พื้นที่ตรงนี้ดู lively แล้วก็มีชีวิตชีวาครับ space ภายในเนี่ยเขาจะออกแบบเชื่อมต่อกันนะในโซนที่เป็นโซน living area ด้านหน้าบ้านกับโซนรับประทานอาหารนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีระยะระหว่างเฟอร์นิเจอร์แต่ละส่วนเนี่ยพอดีพอดีแล้วก็เดินใช้สอยได้สะดวกสบายครับ สำหรับแบบบ้านนี้นะครับเขาจะมีห้องนอนชั้นล่างด้วย เป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุนะครับสามารถวางเตียงประมาณ 5 ฟุตอย่างเงี้ยได้เลยนะแล้วก็มีพื้นที่ด้านข้างครับ built-in ตู้เสื้อผ้า มีช่องหน้าต่างนะครับเปิดด้านหลังบ้านกับเชื่อมต่อไปยังพื้นที่ส่วนหน้าบ้านนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเราเปิดหน้าต่างไปปุ๊บด้านหน้าบ้านหลังบ้านเนี่ยก็จะเกิด cross ventilation นะครับมีลมผ่านก็ทำให้ห้องนี้อยู่สบายนะครับผู้สูงอายุที่อยู่ห้องนี้ก็สามารถมองเห็นวิวสวนด้านหน้าบ้านได้ด้วยนะครับก็สร้างบรรยากาศการอยู่อาศัยที่ดีครับหรือว่าถ้าใครที่มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็สามารถใช้ห้องนี้เป็นห้องของน้องหมาน้องแมวได้นะครับเปิดระบายอากาศได้ดีด้วยครับ ถัดเข้ามานะครับในอีกฟากหนึ่งของบ้านเนี่ยตรงนี้ก็จะมีห้องเก็บของขนาดใหญ่นะครับอยู่บริเวณใต้บันได เราสามารถเดินมุดเข้าไปได้เลยนะแล้วก็มีประตูที่เชื่อมต่อจากโรงจอดรถครับตรงนี้เนี่ยจะสามารถเดินเข้าห้องครัวได้สะดวกครับแล้วก็มีส่วนที่เป็นห้องน้ำชั้นล่าง ในตัวห้องน้ำเนี่ยก็เป็นห้องน้ำที่แบ่งพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งนะครับมีพื้นที่อาบน้ำแล้วก็เปิดระบายอากาศออกไปได้สำหรับถ้าสมมติว่าครอบครัวไหนเนี่ยมีผู้สูงอายุอยู่ชั้นล่างนะครับก็มาใช้ห้องน้ำห้องนี้ได้เลยครับ เข้ามาภายในพื้นที่ห้องครัวนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นห้องครัวไทยขนาดใหญ่มากเลยนะ เราจะสามารถแบบ built-in เคาน์เตอร์ได้ยาวๆแบบนี้เลยครับ แต่ว่าบ้านจริงที่เขาให้มาเนี่ยก็เป็นห้องเปล่า ซึ่งเดินระบบท่อน้ำดี ท่อน้ำทิ้งเตรียมเอาไว้ให้นะครับ มีประตูบานเลื่อนกั้นเพื่อป้องกันกลิ่นที่จะออกไปรบกวนภายนอกครับ แล้วก็มีในส่วนที่เป็นหน้าต่างนะครับ เปิดระบายอากาศออกไปเวลาทำครัวนะครับ ตรงนี้ก็สามารถมีแสงเข้ามาได้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าพอเขา built-in เคาน์เตอร์อย่างนี้แล้วเนี่ย เวลาเราล้างจานทำกับข้าวเนี่ยเราจะมีพื้นที่ด้านหลังนะครับเหลือเยอะมากเลย ก็สมาชิกในบ้านสามารถเดินเข้าออกเดินสวนกันได้ระหว่างใช้งานนะครับ ถัดเข้ามาจากบริเวณครัวไทยเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเหมือนโซนซักล้างนะครับ ก็จะมีในส่วนที่เป็นตำแหน่งวางเครื่องซักผ้าครับ ก็เดินท่อน้ำเอาไว้ให้ด้วยนะครับ เปิดหน้าต่างระบายอากาศออกไปได้ด้านหลังนะครับ มีพื้นที่อาจจะรีดผ้าตรงนี้ก็ได้นะครับทำเป็นพื้นที่สำหรับซักรีดแล้วก็มีประตูที่เปิดเชื่อมต่อออกไปยังพื้นที่ด้านหลังบ้านครับ ขึ้นมาบริเวณชั้น 2 นะครับ จะสังเกตว่าตรงช่องโถงบันไดเนี่ยเขาจะเจาะช่องหน้าต่างเป็นช่องแสงขนาดใหญ่นะครับ อยู่บริเวณด้านบนนะช่วยเปิดรับแสงธรรมชาติเข้ามาเวลากลางวัน ให้พื้นที่ตรงนี้สว่างครับ อย่างพอเราขึ้นมาบริเวณโถงบันไดนะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้สามารถแจกเป็นประตูเข้าห้องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนที่เป็นห้องนอนเด็กนะครับ แล้วก็ห้องน้ำเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน master bedroom กันก่อน ในส่วนของ Master Bedroom นะครับ ตรงนี้ก็กว้างๆอยู่สบายครับ สามารถวางเตียง King Size ขนาด 6 ฟุตได้เลย มีช่องแสงธรรมชาตินะครับ เปิดระบายอากาศได้จากบริเวณด้านข้าง หัวนอนทั้งสองฝั่งนะ ตรงนี้ครับบริเวณในโซนที่ติดหน้าบ้านเนี่ยก็จะมีระเบียงซึ่งเปิดออกไปได้นะครับ อาจจะวางกระถางต้นไม้เล็กๆ เพิ่มพื้นที่สีเขียวได้ครับ แล้วก็จะมีในส่วนที่เป็นเหมือน bay window ยื่นออกมานะครับ ตรงนี้ก็ทำเป็นมุมนั่งทำงานก็ได้ หรือเป็นมุมนั่งพักผ่อนทำกิจกรรมต่างๆของตัวเองนะครับ ซึ่งมุม bay window กับมุมระเบียงเนี่ยก็จะสามารถมองเห็นได้จากหน้าบ้านเลยครับ ในส่วนด้านหลังของห้อง Master Bedroom นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นมุมสำหรับทำมุมแต่งตัวมุมตู้เสื้อผ้านะครับ built-in ตู้เสื้อผ้าได้ 2 ฝั่งเลย แล้วก็ทำโต๊ะแป้งก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็มีช่องแสงเข้ามาจากด้านหลังบ้าน ติดกับบริเวณส่วนแต่งตัวเนี่ยก็จะสามารถเดินเข้าห้องน้ำได้สะดวกนะครับ ใน Master Bedroom มีห้องน้ำในตัวเลย แล้วก็แบ่งพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อย สุขภัณฑ์ในห้องน้ำเนี่ยจะเป็นยี่ห้อ Engerfield นะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างเปิดระบายอากาศออกไปได้ มีแสงธรรมชาติเข้ามาก็จะแห้งอยู่ตลอดเวลาครับ มาต่อกันที่ห้องนอนอีก 2 ห้องนะครับ ห้องแรกเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าบ้านนะครับ มีระเบียงออกไปด้านข้าง ซึ่งเปิดประตูออกไปได้นะ ถ้าสมมุติว่าห้องนี้เนี่ยจริงๆจะทำเป็นห้องนอนเด็กก็ได้นะครับ สามารถวางเตียงเดี่ยวได้ครับ หรือว่าถ้าอย่างในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็ดัดแปลงจำลองให้ดูว่าสามารถทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับ ก็มีพื้นที่สำหรับมุมต่างๆ มีแสงธรรมชาติเข้ามาจากบริเวณทางด้านข้างและก็ด้านหน้าบ้านครับ ส่วนห้องนอนอีกห้องเนี่ยก็จะอยู่ด้านหลังบ้านนะครับ ถ้ามีลูก 2 คนก็สามารถแบ่งพื้นที่ใช้สอยแบ่งพื้นที่ส่วนตัวกันได้สะดวกสบายครับ ใช้ห้องน้ำร่วมกันตรงบริเวณโถงกลางนะครับ ก็เป็นห้องน้ำที่มีแสงธรรมชาติเข้ามาอีกเช่นกัน จะเห็นว่าแบบบ้าน Solna เนี่ยสามารถจัดสรรฟังก์ชัน และก็พื้นที่ใช้สอยออกมาได้อย่างลงตัวนะครับ อยู่สบายๆเลยนะ แล้วก็รองรับครอบครัวได้ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่นะครับ มีลูกหรือว่าผู้สูงอายุด้วย ถ้าสมมุติว่าครอบครัวไหนที่มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็มีพื้นที่เพียงพอสำหรับสัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะครับ จัดว่าเป็นบ้าน 4 ห้องนอนในทำเลดีที่ราคาจับต้องง่ายครับ สำหรับบ้านแฝดของโครงการชื่อว่า Boden ครับ เป็นบ้านแฝดหน้ากว้างนะ ฟังก์ชันมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องอเนกประสงค์ 1 ห้องครัวไทย ที่จอดรถ 2 คัน พื้นที่ใช้สอยรวม 145 ตารางเมตร อยู่บนแปลงที่ดินเริ่มต้น 36.2 ตารางวา พาเข้ามาด้านในนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะสังเกตว่าแม้จะเป็นบ้านแฝดนะ แต่ว่าในส่วนที่เป็นโครงสร้างติดกับบ้านหลังข้างๆเนี่ยจะเป็นเฉพาะในส่วนที่เป็นหลังคาโรงจอดรถเท่านั้นครับ เราจะสามารถเดินวนรอบบ้านได้เหมือนบ้านเดี่ยวเลยนะครับ พาเข้ามาในแบบบ้าน Boden นะครับ space ภายในเนี่ยก็กว้างขวาง แล้วก็เป็นบ้านแฝดที่สามารถเปิดรับแสงธรรมชาติต่างๆ เข้ามาได้ดีเช่นกันนะครับ อย่างตอนที่ผมยืนอยู่ใน space ตรงนี้จะเห็นว่าสว่างโล่งมากๆนะ เพราะว่าช่องแสงขนาดใหญ่เลยครับ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านข้างครับ ตรงนี้อยากให้ดูเพิ่มนิดนึงครับ ตรงช่องหน้าต่างเนี่ยเราจะมีช่องที่เป็น breeze panel นะครับ สามารถเปิดระบายอากาศออกไปได้ด้วย เวลาเปิดแอร์ก็จะสามารถมีอากาศถ่ายเทแลกเปลี่ยนนะครับ ภายในก็จะไม่อับชื้นนะ ส่วนโซนด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในส่วนที่เป็นโซนรับประทานอาหารครับ เปิดประตูออกไปเชื่อมต่อพื้นที่ส่วนด้านข้างได้เช่นกันนะครับ ก็จะเห็นว่า space ภายในเนี่ยสบายๆนะครับ ความสูงฝ้าเพดานของบ้านทุกแบบเนี่ยชั้นล่างจะอยู่ที่ 2.65 เมตรครับ ถัดเข้ามาจากพื้นที่โซนที่เป็น common area นะครับ ก็จะมีในส่วนห้องอเนกประสงค์ชั้นล่างครับ ตรงนี้เนี่ยจะกั้นเป็นประตูบานเลื่อนกระจกนะ ก็สามารถทำเป็นฟังก์ชันต่างๆ อย่างเป็นห้องทำงานก็ได้นะครับ ใคร work from home บ่อยๆ ก็ใช้เป็นห้องนี้นะ หรือว่าจะทำเป็นพื้นที่ห้องสำหรับสัตว์เลี้ยงครับ หรือว่าจริงๆ ถ้าสมมุติว่าครอบครัวไหนที่มีผู้สูงอายุเนี่ย จริงๆ ถ้าจะทำเป็นห้องนอนก็ไม่ขัดเขินนะครับ สามารถทำได้เหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าประตูตรงนี้จะเป็นประตูบานเลื่อนกระจกเท่านั้นเองครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องเก็บของนะครับ แล้วก็มีประตูที่เป็นในส่วนของประตูเชื่อมต่อออกมาจากบริเวณโรงจอดรถนะครับ เราซื้อข้าวซื้อของเข้ามาเนี่ยก็ขนเข้าครัวสะดวกครับ ในส่วนด้านหลังบ้านนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำขนาดใหญ่เลย แบ่งพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งอาบน้ำให้เช่นกันนะครับ อยู่ติดกับในโซนที่เป็นห้องครัวไทยครับ ห้องครัวไทยเนี่ยก็เป็นครัวไทยขนาดใหญ่ที่สามารถทำอาหารต่างๆ ได้สะดวกสบายนะครับ เราก็ก่อเคาน์เตอร์ built-in ได้ยาวๆแบบนี้เลยครับ เปิดระบายอากาศออกไปได้นะ ใช้สอยได้เต็มที่นะครับ มีประตูเชื่อมต่อออกไปยังโซนที่ตากผ้าแล้วก็ซักล้างหลังบ้านครับ พื้นที่ชั้น 2 ของแบบบ้าน Boden เนี่ยก็จัดว่าน่าอยู่มากๆนะครับสำหรับฟังก์ชันชั้น 2 ของแบบบ้านแฝด Boden เนี่ยก็จะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับเรียกว่าเหมือนกับแบบบ้านเดี่ยว Solna เลยนะครับพื้นที่ใช้สอยด้านบนเนี่ยก็ใกล้เคียงกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเป็นบ้านแฝดที่อยู่สบายมากๆแล้วก็ฟังก์ชันการใช้สอยเนี่ยพอเพียงครับห้องนอน master bedroom ก็สามารถวางเตียงขนาดใหญ่ได้เลยนะมีพื้นที่สำหรับ bay window แล้วก็พื้นที่โซนระเบียงด้านหน้าบ้านครับมีพื้นที่ในโซนแต่งตัว แล้วก็มีห้องน้ำในตัวที่ใช้สอยสะดวกสบาย แล้วก็เป็นส่วนตัวครับความสูงฝ้าเพดานของห้องชั้น2เนี่ยจะอยู่ที่ 2.6 เมตรนะส่วนห้องนอนลูกอีก 2 ห้องเนี่ยก็เรียกว่าพื้นที่ใช้สอยพอเพียงนะครับรองรับการเติบโตของลูกๆต่อไปได้ในอนาคตครับ ที่ตั้งของโครงการอณาสิริรัตนาธิเบศร์อยู่ในซอยโยธาธิการนนทบุรีหรือว่าซอยเทศบาล 6 ครับ ตรงนี้เนี่ยเขาสามารถเข้าออกได้หลายเส้นทางนะครับ แต่ว่าเส้นทางหลักที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นการเข้าออกทางถนนบางกรวยไซน้อยครับ เราเข้ามาจากปากทางเนี่ยประมาณสัก 600 เมตรเท่านั้นเอง ซึ่งตรงนี้นะครับจะอยู่ใกล้กับแนวรถไฟฟ้าสายสีม่วงมากๆครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะนั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วงไปทำงานเนี่ยเราก็ให้คนที่บ้านนะครับขับรถไปที่สถานีบางพลูระยะห่างจากโครงการประมาณแค่ 3.5 กิโลเมตร หรือว่าถ้าเราจะขับรถไปเองเนี่ยเราก็สามารถไปจอดไว้ที่อาคารจอดแล้วจร ตรงสถานีบางรักน้อยท่าอิฐแล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีม่วงได้เลยครับสำหรับสายช้อปปิ้งนะครับโครงการอยู่ใกล้กับเซ็นทรัลเวสเกตนะครับเดินทางไปได้สะดวกเลย เราจะใช้ถนนบางกรวยไซน้อยเนี่ยไปออกรัตนาธิเบศร์ก็ได้ อีกเส้นทางหนึ่งจะใช้ทางลัดนะครับบนถนนจันทองเอี่ยมครับสามารถตัดทะลุไปออกถนนกาญจนาภิเษกได้เลยนะครับเลี้ยวซ้ายไปนิดเดียวก็จะถึงเซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็อีเกียบางใหญ่แล้วครับซึ่งนอกจากเซ็นทรัลเวสเกตแล้วนะครับก็ยังมีศูนย์การค้าขนาดใหญ่ใกล้บ้านอีกที่หนึ่งก็คือเซ็นทรัลเวสต์วิลล์สามารถซื้อของกินของใช้ได้สะดวกเลยครับสำหรับโรงเรียนชื่อดังใกล้โครงการนะครับก็มีอย่างโรงเรียนกสินธรเซนต์ปีเตอร์นะครับในโซนบางใหญ่ซึ่งเราขับรถไปไม่ไกลครับถ้าเจ็บป่วยเนี่ยโรงพยาบาลใกล้โครงการมีเอกชน 2 แห่งครับก็เป็นโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร์บนถนนรัตนาธิเบศร์ครับแล้วก็เกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับตรงในโซนบางใหญ่ใกล้กับเซ็นทรัลเวสเกตนั่นเองครับน่าจะได้รายละเอียดกันไปครบถ้วนนะครับกับโครงการอณาสิริรัตนาธิเบศร์ใครที่ชอบบ้านสไตล์ LAGOM นะครับเรียบง่ายแต่มากด้วยประโยชน์ใช้สอยเนี่ยลองเข้ามาชมโครงการกันนะครับมาดูว่าบ้านเดี่ยวบ้านแฝดที่นี่ถูกใจคุณหรือเปล่านะครับลองเข้ามาดูกันได้นะครับบรรยากาศดีมากๆ ก่อนจากกันนะครับ The Living by อยู่สบาย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับอยากให้เราพาไปชมโครงการที่ไหนเสนอแนะกันไว้ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ